สวัสดีครับ ตอนนี้
ใช้กล้องหน้านะไม่ใช่เหรอใช้กล้องหน้า
ได้ไหม สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถมิลาสีแดงคันนี้นะครับ ที่มีสัญลักษณ์แรดนะครับ และตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ เดี๋ยวดูกัน
18:11 น.
ตอนนี้นะครับ เวลา 18:11 น.นะครับ สมาชิกของเรา 4 คนที่ร่วมเดินทางในทริปนี้นะครับประกอบไปด้วย
คนขับหน้าตาดีค่ะ
คุณโน้ตครับ คุณโน้ตครูแมวครับครูแมวครับครูแมวครูพลอยครับครูพลอยครับ และ ครูต้นครับ สำหรับทริปนี้นะครับ เรามีจุดหมายปลายทางที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่ตี 4หรือไม่ใช่นะครับกว่าสมาชิกของเราจะสามารถรวมพลกันได้นะครับ ก็ปาเข้าไปประมาณ6 โมงกว่า แต่เราก็สามารถเดินทางไปถึงชะอำด้วยเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เราออกเดินทางจากโรงเรียนบ่อสุพรรณวิทยาประมาณ6 โมงเช้าถึงชะอำเวลาประมาณ 9 นาฬิกาก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไปนั่งกินลมชมวิวนอนนะครับ แล้วก็เล่นน้ำแต่สาวๆของเราไม่เล่นนะครับสาวๆของเรานอนอุโตนะครับนอนอุโตมีแต่คุณต้นแล้วก็
ต้องอุตูดเลย
คุณโรสนะครับสองคนที่เล่นน้ำนะครับ
เปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อ ครูพลอยบอกว่าไปชะอำไปทำอะไรนะครับ
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนที่นอน
เปลี่ยนที่นอน
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนที่นอนโอเคสำหรับครูแมวไปชะอำทำไมครับ
เปลี่ยนที่นอนค่ะ
เปลี่ยนที่นอน เห็นไหมครับว่าสาวๆแค่อยากเปลี่ยนที่นอน แต่ต้องการเสียเวลาถึง 6 ชั่วโมงในการไปกลับเพื่อจะเปลี่ยนที่นอนเท่านั้น หารู้ไหมครับว่าไปถึงชะอำแล้วทั้งสองคนน้ำ เท้าทั้งสองคนไม่แตะน้ำทะเลแม้แต่จิ้งหนึ่งนะครับ ไปเดินทำอะไรรู้ไหมครับ ไปเดินซื้อมูลี่เปลือกหอยเท่านั้นเอง นะครับว่าไปชะอำเพื่อไปเดินซื้อ
ไปดูหอย
มูลี่ที่ทำจากเปลือกหอยเท่านั้นนะครับ
ไปดูหอย
เวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับ เราก็เดินทางออกจาก ชายหาดชะอำนะครับ เพื่อกลับโรงเรียนบ่อนสุพรรณวิทยา และก่อนจะกลับนะครับ เราก็ไปทำการละลายซับที่
ขายก๋วยเตี๋ยว
พรีเมียมเอาท์เลทนะครับ คุณโอ๊ตได้อะไรบ้างครับคุณโอ๊ตที่นี่
ได้เสื้อตัวครับ
ได้เสื้อตัวหนึ่งยี่ห้ออะไรครับ
ราคา
อะไร A to Z เออ
ยูโฟ
เลอะ
ราคาเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ครับ
งง
ราคาเท่าไหร่ครับ
195 บาท
ราคาเท่าไหร่
1,900 บาท
1,900 บาทใช่ไหมครับไฮโซมากคุณแบลได้อะไรครับคุณแบลได้อะไรครับ
อ๋อจริงๆเราไม่ได้เลยนะคะพอดีน้องต้นซื้อเกงยีนให้หนึ่งตัว
เอา วงเล็บครับยืมครับ นี่ครับหลักฐานของคุณครูแมวนะครับ เธอเข้าหลายร้านปรากฏว่าไม่มีอะไรที่เหมาะสมและคู่ควรเท่าเธอกับเธอเท่ารีวายนะครับ ลดกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์คุณครูพลอยได้อะไรครับ คุณครูพลอย
บริโภคนิยมค่ะ
ได้อะไรมั้งครับ
บริโภคนิยม รสนิยมอะเข้าใจไหมคะ understand
No อ๋อครูพลอยครับ
ค่ะ
เธอเป็นคนช่างเลือก เธอเป็นคนช่างเลือก เธอเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ปรากฏว่าเธอไม่ได้อะไรเลย คุณต้นก็ไม่ได้อะไรครับ คุณต้นไม่ได้
แบบว่ามันไม่หญิงอะมันออกสไตล์แบบอะไรอะสไตล์แบบ
คุณต้นจะสต็อกไว้เดี๋ยวหมดกระเป๋า
ห้าวๆอะไรอย่างเงี้ย
คุณต้นนะครับ ก็คงไม่มีเงินซื้อข้าวกินไปตลอดเดือนนี้นะครับผม เพราะว่าไปทำอะไรมันก็ไม่รู้ครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เราก็เวลา 18:15 น.เราก็เดินทางเข้ามาที่จังหวัดราชบุรี